เผยคำพูด แมท ภีรนีย์ ก่อนทัวร์ลงยับเพราะพฤติกรรมแบบนี้เรียกได้ว่าล่าสุดวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนเพจ Facebook วันบันเทิง ได้ออกมาโพสต์คำพูดของนางเอกสาวอย่างคุณแมท ภีรนีย์ ที่บอกเอาไว้ว่าเราทำอาชีพนักแสดงเราอยู่ในจอทีวี คนมองว่าเป็นบทละครเป็นชีวิต ที่บางทีเราชอบคนนี้จังเลย เราเกลียดคนนี้จังเลย เขาเลยเอาตัวเองเนี่ยมาอินกับข่าว จนเขาลืมไปว่าความอินของเขาทำให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ยบอบช้ำขนาดไหน หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างก็มีชาวเน็ตที่ไม่ move on เข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยอาทิเช่น น่าจะเข้าใจอะไรผิดนะ คนเขาไม่ได้เกลียดเพราะว่าอินกับข่าวนะ แต่เขาเกลียดเพราะว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาต่างหาก ในตอนนั้นเนี่ยคนเขาเห็นกันทั้งประเทศเลย ที่เธอบอบช้ำเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเย่อหยิ่งจองหอง พูดจาไม่เคารพยำเกรงผู้ชมทั่วประเทศเลย เธอลองย้อนกลับไปฟังบทสัมภาษณ์เก่าๆที่เธอพูดไว้นะ แล้วเธอจะได้เห็นว่าทำไมคนโดยทั่วไปเนี่ยเขาถึงต่อต้านเธอ เรื่องหลังสุดที่เกิดขึ้นเนี่ย คนทั้งประเทศเขาก็เห็นใจเธออยู่นะ แต่ว่าถ้าคดีมันพลิกนะ คราวเนี้ยทัวร์ลงแบบเต็มคาราเบลมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ตนั่นเองล่ะค่ะ